มาครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำไก่ผัดเปรี้ยวหวานครับ เริ่มต้น แตงกวา หอมใหญ่ หั่นเต๋านะครับ ต้นหอม ชี้ฟ้า เครื่องผัดพริกจะใช้3อย่างต้นหอม หอมใหญ่ ชี้ฟ้า นะครับ มะเขือเทศ มะนาวนี่ใส่1/4ครับ 1 ลูก ตามด้วยผลไม้3อย่าง หั่นเต๋าเหมือนกันครับ ไก่เรานำมาหั่นเป็นชิ้นนะครับ คลุกแป้งทอดกรอบเล็กน้อยเอาไปทอด ใส่ในจานพร้อมลงกระทะ เติมซอสมะเขือ ซอสพริก อัตราส่วน2:1น้ำมันหอย แป้งมัน น้ำตาล ผงชูรส น้ำปลา
Wow.
พร้อมลงกระทะ บีบมะนาว1/4ใส่น้ำมัน ลงเลยครับ ชิม ชุ่ม เสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ ร้อยครับเมนูนี้ ใส่เครื่องปรุงตามนี้ ลองดูครับ